มาก หอมใบเตย อยากดูวิธีทำไหม เดี๋ยวจะพาไปดูนะ แต่วันนี้กินก่อน หอมนุ่ม ใบเตย กินด้วยกัน ทุกคนมา เดี๋ยวจะพาไปดูเวลาเขาทำนะคะ ถุงเล็กถุงใหญ่ อันนั้นแจ่วค่ะ อร่อยค่ะ มา หมดไหมเนี่ย หอมนุ่ม ใบเตย มาเร็ว กินด้วยกัน ทุกคนมา เดี๋ยวพาไปดูเวลาเขาทำนะคะ ถุงเล็กถุงใหญ่ อันนั้นแจ่วค่ะ อร่อยค่ะ ดูแต่กระดาษรองเขา อยากดูวิธีทำไหม เดี๋ยวจะพาไปดูนะ แต่วันนี้กินก่อน อันนั้นแกงขี้เหล็กค่ะ บ๊ายบายจ้า หอมนุ่ม ใบเตย ดีจ้า ขนมดอกบัว แบบโบราณจ้ะ มาเร็ว ดีจ้า ขนมดอกบัว แบบโบราณจ้ะ อร่อยค่ะ ดูแต่กระดาษรองเขา อร่อยค่ะ มา หมดไหมเนี่ย แต่ก็อย่าทานเยอะนะคะเพื่อนๆ นานๆอยากกินที กินก็ไม่หยุดนะคะ ร้อนๆด้วย ถ้ามากันทรารมย์จะเจอเยอะ ขนมดอกบัว อร่อยอร่อย เหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะ เอาไม่ลง ถ้ามากันทรารมย์จะเจอเยอะ ขนมดอกบัว อร่อยอร่อย อร่อยค่ะ มา หมดไหมเนี่ย แต่ก็อย่าทานเยอะนะคะเพื่อนๆ นานๆอยากกินที กินก็ไม่หยุดนะคะ ร้อนๆด้วย อร่อยมาก เพื่อนๆทุกคนมาแล้ว เพื่อนๆมีผู้ใดอยากแน่ มา หอมใบเตย ดีจ้า ขนมดอกบัว แบบโบราณจ้ะ อยากดูวิธีทำไหม เดี๋ยวจะพาไปดูนะ แต่วันนี้กินก่อน หอมนุ่ม ใบเตย อร่อยค่ะ มา หมดไหมเนี่ย อร่อยค่ะ มีแต่กระดาษรองเขา ดีจ้า ขนมดอกบัว แบบโบราณจ้ะ ดีจ้า ขนมดอกบัว แบบโบราณจ้ะ เหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะ อร่อยค่ะ มีแต่กระดาษรองเขา ดีจ้า ขนมดอกบัว แบบโบราณจ้ะ หอมนุ่ม หวาน มัน อยู่ในตัวเดียวครบหมด อันนั้นแกงขี้เหล็กค่ะ บ๊ายบายจ้า กินด้วยกัน ทุกคนมา เดี๋ยวพาไปดูเวลาเขาทำนะคะ ดีจ้า ขนมดอกบัว แบบโบราณจ้ะ ถุงเล็กถุงใหญ่ อันนั้นแจ่วค่ะ มาเร็ว นุ่มๆเหนียวๆ เหนียวๆนุ่มๆ อันนั้นแกงขี้เหล็กค่ะ จ้า เพื่อนๆมีผู้ใดอยากแน่ มา หอมใบเตย นุ่มๆเหนียวๆ เหนียวๆนุ่มๆ อยากดูวิธีทำไหม เดี๋ยวจะพาไปดูนะ แต่วันนี้กินก่อนมาเด้อมาเด้อ อร่อยจ้าทุกคน มาจ้า อันนั้นแกงขี้เหล็ก จ้า เอาไม่ลง อร่อยมาก เพื่อนๆทุกคนมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว อร่อยจ้าทุกคน มาจ้า มันเยิ้ม จ้า ซุปมะเขือลูก ถ้ามากันทรารมย์จะเจอเยอะ ขนมดอกบัว อร่อยอร่อย อร่อยค่ะ มา หมดไหมเนี่ย ถ้ามากันทรารมย์จะเจอเยอะ ขนมดอกบัว อร่อยอร่อย อร่อยค่ะ มีแต่กระดาษรองเขา อร่อยมาก เพื่อนๆทุกคนมาเร็ว มาเร็ว เพื่อนๆ มีผู้ใดอยากแน่ มา หอมใบเตย หอมนุ่ม ใบเตย เพื่อนๆ มีผู้ใดอยากแน่ มา หอมใบเตย